สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนค่ะ พบพ้อกับพอลล่าลากินีพี่น้อง สบายดียามเช้า โอ้ย ข้าวเฮาก็ก้มเลยเด้อ ข้าวเฮาก็ได้ ข้าวอีหยังวะ มื้อนี้ก็ออกมานา ออกมานาพี่น้อง ฝนนั่นตกแท้ตกว่า ตกเบิดมื้อเบิดคืน ตกตั้งแต่ตี 1 เมื่อคืนนี่ จนแบบว่าตอนเนี้ย น้ำกำลังสิแตกแก่งแล้วพี่น้อง น้ำแบบว่า มันหลายโพด น้ำนั่นมันสิแบบ น้ำห้วยน่ะจะเต็มฝั่ง น้ำมันสิแตกแก่ง น้ำมันสิแตกแก่งพี่น้อง ทุกกับฝน เฮากำลังสิไปยามเบิ่งต้อนน้อยเฮาเนาะพี่น้อง โต่งน้อยเฮานั่นเอง นี่ข้าวนางกำลังถอกฮวง แต่ข้าวถ้าถอกฮวงแล้วฝนตกห้ำนี่หมากมันสิบ่ค่อยเต็มหมากเต็มหน่วยปานใดพี่น้องเอ้ย ฝนตกล้างเกสรมัน มากับแม่น้องตี้ค่ะ เดี๋ยวกำลังจะไปยามต้อน อยู่ซ่งนาเฮาพุ้นแหละพี่น้อง ใส่อยู่ซ่งผมปะ ฝนก็ตกเบิ่งในน้ำนะ ป๊า ล้นไฮ่ล้นคันพี่น้องเอ้ย น้ำสิแตกแก่งมื้อนี้แล้ว ว่ามันตกแบบว่าตกแฮงแล้วก็แฮงแบบเสมอต้นเสมอปลาย บ่มีฟ้าร้อง บ่มีลม มีแต่ฝนล้วนๆ ตกแบบว่า ตั้งแต่ตี 1 เมื่อคืนนี่ จนตอนนี้ก็ยังส่ำเก่า บ่มีการผ่อน สวนมันจักสิเป็นจั่งใดเด้อ จะออกไปเบิ่งสวนมัน พายุเข้าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือข้าวนาเฮาก็กำลังถอกฮวง ก็คือสิได้เกี่ยวดอก งามเติบอยู่ ข้าวก็ได้ ป๊า น้ำน่ะล้นไฮ่ล้นคัน โพดว่าน้ำมาเลียหรอ อันนี้คือข้าวนาของพอลล่า ก็งามเติบอยู่พี่น้อง ผู้นาก็ได้ ผู้แหละ ย่างลงไปเรื่อยๆ ผู้แหละ นี่ข้าวกำลังมาน กำลังถอกฮวง นี่กำลังซี่สับรูปสับลาบอยู่ ฝนตกห้ำเกสรมันล่ะ ไปไปไปพี่น้อง นานางกะย่างเลาะลงกะดนเติบเพื่อสิสุด นี่ ข้าวกะงามแน่อยู่พี่น้อง เห็นบ่นี่ พอสิได้เกี่ยวแน่อยู่ดอก พออยู่พอกินอยู่จ้า แต่ละปีก็ได้ ได้ขายครึ่งหนึ่ง ได้กินได้ครึ่งหนึ่ง แต่ปีนี้กะเฮ็ดบ่หลายปีนี้นะ ที่เรียกว่าน้ำอีหลีอะหรอ ป๊า น้ำมันสิแตกแก่งไว้นี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ นาอำมาลาน่ะ นาน้ำลุ่มนะ ซ้ำเพิ่นสิได้ปลาหลาย นาบ่าวอ้อยนี่กะเป็นเวิ้งน้ำ แต่บ่รู้ว่าน้ำแห้งต้อนสิเอาอยู่บ่ ยามมันสูบต้อนไปเบิด เดี๋ยวคุบยัง ปลาปีนบ่ ปู จับปูไปนำพี่น้อง เออ มันกินปลา จับอีปูไปนำขาดิ ปูละพอดีงาม พอดีดอง เอาไปดอง น้ำมันหลาย ใส่นา ส่อนพี่น้อง โอ้ย ส่อนน้อย
กินเบิดแล้วพี่น้อง
ปลา อีปูสมัครกระดอกกระเดียแท้
กะปูหลาย
อุ้ย ปลาก็ได้อยู่ได เอาเบิดกะปูไปดอง ไปแล้วเอาไปน็อกน้ำแข็งก่อน แล้วก็สิดองไว้ นี่ได้หลาย ได้หลายพี่น้อง ปลาก็ได้ กะปูก็ได้ อันนี้คือเป็นส่อนเนาะ ใส่ในนาซื่อๆนะพี่น้อง ปลา กะปูพอดีดองอีหลี เดี๋ยวเห็นพี่เลี้ยนบอกวิธีดองปูไว้อยู่ เราต้องเอาไปน็อกน้ำแข็งมันก่อน ขามันจั่งบ่หลุด นางสิดองไว้ใส่ตำบักหุ่งนะคะ อีปู ปูหลายโพด ปลาคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยนี่
กะปูกินเบิด
กะปูกินเบิดก่อนเลย หากปลาน่ะมีอยู่ได ปลาขอกปลาเข็งปลาข่อ อันเด้ มีอยู่ หากปูน่ะปลาหลายคักหลายแน่ เออ อีปูกินมันตายเบิด ปลานี่อีปูหลาย เพิ่นใส่ส่อนไว้ซื่อเนาะ ว่าเฮาบ่มีนาแบบว่าบ่มีบ่อนน้ำไหลเฮ็ดโต่งคือเขาเจ้า มีกันน้อยๆ นี่ก็เลยใส่ส่อนในไฮ่นาเจ้าของซื่อๆ ฮะ
ปลาเหลือม
เหลือได้ปิดสัญญาณแล้วจ้ะ อันนี้คือส่อนใส่ปลา
ปลาโห เห็นคนกระปู
น้ำมันแห้งโพดเนาะเนาะ คันน้ำพอไหลจะหลอกละเข้าดี คือยังได้ส่อนแบบนี้นะ
สิเอาไปใส่ทางไง
พวกได้มีต้อนเนี่ย เขาเจ้าซ้ำสีอะที่
ปูแขน
เนาะ
คือแบก
ผู้พี่น้อง บ่อนสุดไฮ่นา นาตรงนี้บ่อนสุดน้ำก็สิอยู่โซนผู้แหละ คือนาอำมาลานะ อำมาลาเป็นนาสุดน้ำ แล้วมันเป็นบ่อนเฮ็ดโต่งได้ มันก็ได้ปลา ว่าปลาเบิดท่งนี่สิไปลงไปบ่อนเดียว ลงไปทางเดียวนะ
นี่เขาเจ้าผู้แบกขึ้นแล้ว ใส่กระสอบ
เนาะ สังว่าสิได้หลายเนาะ ใส่ไว้คืนเป็นสอดเนี่ยซื้อพี่น้อง ป๊าด น้ำนะ น้ำมันโพดโพพี่น้องเอ้ย น้ำมันล้นไฮ่ล้นคันนาแบบ เบิดทีบมันอยู่อยู่บัดแต่ ก็ไปน้ำน้ำเลย โอ้ ป๊า ป๊า ข่อยใส่เอาปลาแล้วใส่เอาอีปูดะ อุ้ย ปลากะหลายเติบอยู่ หากปูกินเบิดนั่นนะ โอ้ย อีปูมาแต่ไสกะดอกกะเดี้ยแท้เด้นะ ไอ้ยังปูกะลงนำน้ำเบิด ปูละบาทละเป็นร้อย ป๊าด บ่นึกว่าปูสิหลายปานนี้ โพดละปูเนาะ
ปลาบ่มีพี่น้อง
มึงแน่ ปลา มันเข้าไปกินปลาเบิดปูนะ
เมื่อคืนนี่ปลานะ บ่เบียบ่เบียอยู่ใน
มันไปตามน้ำ น้ำมันบ่ลงตามร่องอะไรเด้ ฝนมันหลายโพด ฝนมันแห้งแล้วน้ำทั่วไฮ่ทั่วคัน โอ้ย ฟ้าเหลื่อม ว้า พี่น้องจะเบิ่งแน่ จนบ่ลง
เอ๊ะ
ว้า ดองใส่ไหมังกรไว้ซะบ่ หลายกระดอกกระเดี้ยแท้ ว้า บาทละ 100 มึงแน่
บ่มีเนาะ
บาทละ 100 อีปู มีแต่ปูพอดีดองนะพี่น้อง นี่แหละ เมือเดี๋ยวข้อยสิจัดการนอกเจ้า แล้วข้อยก็สิดองเจ้านะคะ จ้ะ เคิ่งถังแล้วอีปูนะ
ปลาบ่มีพี่น้องเอ้ย
โพดโพ มันเป็นโพดแล้ว คันน้ำมันไหลแค่ค่อยๆ น้ำมันลงร่องเดียวได้หลายปลาแล้วพี่น้อง ถ้าอันนี้มันน้ำแบบ น้ำมันปาด คือล้นคันนาไปเลยอะ น้ำน่ะโพดโพ
มันลูกไปแล้วบ่
อันลูกมันปิวแล้วบ่ ได้อีปูอยู่พี่น้อง ปูได้หลายแท้หลายว่า ซ้ำสิเอา กะปูกัดมัน พี่น้องก็เบิ่งน้ำนี่ สิให้มันได้ปลาจั่งได้ น้ำกระดอกกระเดี้ย เพราะเฮาบ่มีต้อนว่านาเฮามันบ่มีนา เป็นนาแบบว่า บ่มีส้นน้ำคือเขา เป็นนาสูงกว่าหมู่นะ บ่แล้วล่ะก็ได้ อันนี้คือไฮ่สุดท้าย ไฮ่สุดท้ายถ้าใส่สอน แต่บ่ยังดอกค่ะ น้ำแห้ง โต่งน้อย ดึก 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 ดึก
โอ้ย ไปแล้ว
ปลาบ่ มันบ่ลงบ่
โอ้ย เออ ปูนเต็มอยู่เนี่ย
อ๋อ มันปีน คือว่าแล้วน้ำมันเป็นน้ำแบบนี้
นี่ ปากมัน มันจะไปลงนี่แหละ
ล้นปากบ่ ดึก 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 น้ำแห้งแท้แห้งว่า
บ่ลงทางปาก
ปากมันน้อยโพด น่าสิเป็นโต่งยาวแน่จักหน่อย เย็บไปนี่โพด เย็บอยู่หน้านี่โพด
โอ้ย ไปด้วยกันเนี่ย
เย็บเป็นโต่งแบบโต่งยาวๆ เนี่ยจักหน่อย นี่เย็บโต่งอยู่หน้าโพด มันหลุดแล้วปลาออกข้างหมดแล้ว ปลามันหลุดพี่น้อง นี่มาเบิ่ง มาเบิ่ง เฮ็ดสั่นแท้
โอ้ย บ่มีพี่ช่าง
สั่นโพด
เนี่ยแต่กะปูยังบ่เข้า
ปลาซอกปลาซิวสิได้อยู่บ่ มาดูกันว่าสิได้ปลาอีหยังค่ะพี่น้องค่ะ อันสุดท้ายนี่ค่ะ ก็ขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อตันปาก เพราะฉะนั้นปลาสิเข้าได้ได้ โอ้ย ปลามีอยู่เด้อเด้ ปลากระดิ่งแดวๆ อยู่เด้ คืนนี้ได้หลายเติบ เมื่อคืนเพิ่นมาเฝ้าก็สองผัวเมียเพิ่นได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เอาปลาปีนพร้อม แล้วก็เยื่องกบไปกบของหนึ่ง
คืนนี้เห็นแค่นี้
มันน้ำหลายโพด
โอ้ย ได้ปลาดุกตัวเดียว โอ้ย ปลาค่อ
ปลาดุกกับปลาค่อ กับปลาซิวน้อย แล้วก็อีปูเคิ่งกะละมังค่ะ โพดโพ
มีแต่อีปู
น้ำมันแห้งพี่น้องเอ้ย เลยได้ส่ำนี้แหละ ปลามีแต่อีปูอยู่เคิ่งถัง ยามโต่งแล้วก็สิพากันเมือพี่น้อง ยามส่อนยามต้อนแล้วก็ได้ปลาบ่หลาย แต่ได้แต่อีปู อีปูละเคิ่งถังพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเอาไปดองแหละอีปูนะ หลาย สิเอาไปดองเนาะ ไปขังไว้ก่อนเดี๋ยวไปแล
กะปูก็พอดีเนาะ
สิดอง ใส่กระปุกไว้ ใส่ตำบักหุ่งยามแลง อ๋อ แล้วก็ฟิตใส่ตู้เย็นไว้
ตัวบ่ใหญ่บ่น้อยกะปู
ปูหลาย เฮ็ดป่นกะปูกะแซ่บนะพี่น้องเอ้ย ลาบกะปูป่นกะปูกะแซ่บนะ น้ำพริกปูหล่นเหรอ เฮ็ดข้าวยังคืองามแท้วะ แตง
คา
ฮะ
คาสิโน 3 บ่
คาสิโน 3 ข้าวเขาเจ้าน่ะพอเกี่ยวแล้วพี่น้อง อันนี้เหลืองเลย แดดออกมาแล้วก็เกี่ยวเรื่อยๆ แล้วนี่ ปลางามอีหลี ฮวงไอ้สวย
ปีหน้าจะเอาข้าวปลูกให้เขาเจ้า
โพดโพว่างามข้าว ทุ่งนากำลังจะกลายเป็นสีเหลือง แล้วก็สิได้เกี่ยวข้าว แล้วก็สิตกแล้งอีกแล้วพี่น้อง เวลาช่างไวซะเหลือเกินเลย แป๊บเดียว แป๊บเดียว ปีหนึ่ง แป๊บเดียว แป๊บเดียว งามเนาะ ข้าวแล้วเนาะ ฮวงไอ้สวยอยู่ เป็นตาเกี่ยวม่วน
เกี่ยวม่วนได้ข้าวอันนี้ เพราะมันมีแต่ฮวงเลย ใบขามันบ่มี